คุณผู้ชมมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ระทึกเราถ้าเราเป็นผู้ปกครองเนี่ยฟังแล้วอาจจะไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นะคะมีเหตุการณ์ที่ชายคนหนึ่งพกมีดอิโต้อาละวาดหน้าโรงเรียนเด็กๆนักเรียนก็ต้องวิ่งหนีตายกันพอหลังจากเกิดเหตุเกิดเหตุก็มีตำรวจและฝ่ายปกครองเร่งควบคุมทันควันนะคะเพราะในเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ นี่คือภาพในโรงเรียนนะคะจากกล้องวงจรปิดในอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลจับภาพชายวิ่งมาที่หน้าประตูโรงเรียนจังหวะนี้น้องๆสังเกตเห็นแล้วนะคะแล้วก็หยุดดูเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ที่สุดแล้วค่ะประตูโรงเรียนเปิดอยู่ใช่ไหมคะ
อืม
เด็กๆก็เลยตัดสินใจพากันวิ่งหนีเข้าอาคารเรียนคุณผู้ชม สอบถามเหตุการณ์ทราบว่ามีชายคล้ายกับคนที่ติดยาเสพติดอยู่ในอาการคลุ้มคลั่งถือมีดคล้ายอีโต้แล้วก็พูดจาโวยวายไม่รู้เรื่องยิงหนังสติ๊กเข้ามาในโรงเรียนด้วย
ครับ
ครูรวมถึงผู้อำนวยการโรงเรียนได้รีบแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านและตำรวจเข้ามาในพื้นที่ทันทีเพื่อช่วยกันระงับเหตุและนี่ก็เป็นจังหวะที่น้องๆเนี่ยเขาเห็นเหตุการณ์นะคะคือไม่ปลอดภัยแล้ว
อืม
มีคุณครูมาตะโกนบอกว่าให้วิ่งเข้าไปน้องก็วิ่งเข้าไปในอาคารเรียนหลังจากนั้นพอแจ้งทั้งตำรวจรวมทั้งฝ่ายปกครองก็สามารถที่จะควบคุมตัวชายคนดังกล่าวได้ควบคุมได้พร้อมกับอาวุธมีดทราบชื่อก็คือนายณรงค์อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละซึ่งเคยถูกส่งตัวไปบำบัดยาเสพติดแต่หลังจากกลับมาอยู่บ้าน มาเกิดอีกแล้วอาการคลุ้มคลั่งอีกครั้งหนึ่งขณะที่ทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุนะคะไปพบกับผู้ปกครองที่มารับบุตรหลานบอกว่าตกใจนะ
อืม
แล้วก็กลัวมากเลยไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นในพื้นที่ของโรงเรียนของลูก
ครับ
หลังจากรู้ข่าวเนี่ยก็รีบขับรถมารับลูกกลับบ้านทันที
ครูแจ้งมาในไลน์กลุ่มเด็กอนุบาลค่ะ ว่ามาให้มารับลูกบอกว่ามีคนคลุ้มคลั่ง แล้วก็เพื่อเพื่อความปลอดภัยของเด็กและครูให้มารับให้ผู้ปกครองรับกลับบ้านดีกว่า ที่มาอยู่ที่นี่ก็เพิ่งเจอครั้งแรกเนี่ยค่ะเพิ่งได้ยินข่าวตกใจเหมือนกันกลัวว่าเด็กๆจะเป็นอะไรถึงแม้ว่าไม่ใช่ลูกเราก็เถอะ
หลังจากเกิดเหตุหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่สร้างขวัญกำลังใจให้ครูแล้วก็นักเรียนพร้อมย้ำว่าทุกโรงเรียนต้องมีการซ้อมแผนเผชิญเหตุ
อืม
เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงผอ.โรงเรียนมีสติดีมากนะคะในการอพยพนักเรียนไปยังจุดปลอดภัยและขอให้ทุกโรงเรียนต้องเตรียมความพร้อมหากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้อีกจะเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดปิดรั้วหน้าโรงเรียน
ครับโอ้ อืม ต้องชื่นชมจริงๆนะเหตุการณ์นี้ผอ.คุณครูเด็กนักเรียนทุกคนมีสติมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มีการอพยพอย่างเป็นระเบียบพอสมควรนะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มเห็นหลายสถานศึกษาเริ่มมีการซ้อมแผนเผชิญเหตุนะ
ค่ะ
อย่างที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะ วิทยาลัยนานาชาติก็เริ่มมีการซ้อมแล้วเหมือนกันอาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วนะ
ค่ะ
ในยุคที่เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แล้วคนที่คลุ้มคลั่งมันมีเยอะแทบจะทุกวันแบบนี้
ใช่ ค่ะ